สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามในตลาดสัปดาห์นี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น การตัดสินใจของเฟดเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย งาน GTC ของ Nvidia ยอดค้าปลีก ผลประกอบการจากไนกี้และอื่น ๆ โดย Investopedia และบทวิเคราะห์พิเศษจากสำนักข่าวบารอน เผยแพร่เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2025 เวลา 5 นาฬิกาตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน การตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของ Federal Reserve เฟดคำกล่าวของประธานเฟดเจอโรมพาวเวล และการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยผ่าน dot plot ของเฟดจะเป็นจุดสนใจในสัปดาห์นี้ โดยข้อมูลยอดค้าปลีกก็จะได้รับการเผยแพร่เช่นกันขณะที่ภาคธุรกิจเตรียมรับมือกับผลกระทบของภาษีศุลกากร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Nvidia เจนเซนหวงจะกล่าวปาฐกถาพิเศษในงาน GTC ประจำปีของบริษัทในวันอังคารท่ามกลางความสนใจที่เพิ่มขึ้นต่อความต้องการชิปของบริษัทในการรองรับปัญญาประดิษฐ์ พันธมิตรของ Nvidia อย่าง Micron Technology เตรียมรายงานผลประกอบการเช่นเดียวกับ Nike Accenture บริษัทขนส่งรายใหญ่ FedEx คู่แข่งของ Tesla XPeng และอื่น ๆ การตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของเฟดคำกล่าวของพาวเวล dot plot การคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยและข้อมูลยอดค้าปลีกเป็นจุดสนใจ นักลงทุนคาดว่า Federal Reserve จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อสิ้นสุดการประชุม 2 วันในวันพุธนี้ โดยจะเป็นการประชุมครั้งที่ 2 ติดต่อกันที่คณะกรรมการนโยบายการเงิน FOMC คงอัตราดอกเบี้ยไว้เช่นเดิม หลังจากที่ได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงรวม 1%เต็ม ในช่วงการประชุม 3 ครั้งสุดท้ายของปี 2024 ตามข้อมูลจาก FedWatch Tool ของ CME Group ผู้ร่วมตลาดได้กำหนดราคาโดยค่อนข้างแน่นอนว่า FOMC จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในช่วงปัจจุบันที่ 4.25 ถึง 4.5% รายงานของเฟดจะรวมถึงการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจรายไตรมาสซึ่งรวมถึง dot plot ที่ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิด ซึ่งแสดงเส้นทางที่คาดหมายของอัตราดอกเบี้ยหลังจากการตัดสินใจ ประธานเฟดเจอโรมพาวเวล มีกำหนดที่จะตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยและนโยบายเศรษฐกิจซึ่งอาจส่งผลต่อตลาดได้ ในวันจันทร์ข้อมูลยอดค้าปลีกเดือนกุมภาพันธ์จะเผยแพร่ออกมาท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความยืดหยุ่นของผู้บริโภคหลังการใช้จ่ายลดลงอย่างมากในเดือนมกราคม และความเชื่อมั่นผู้บริโภคลดลง เพราะความกังวลเรื่องภาษีศุลกากร ขณะเดียวกันมีรายงานหลายฉบับเกี่ยวกับตลาดที่อยู่อาศัยที่จะเปิดเผยในสัปดาห์นี้ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เริ่มมองไปที่ฤดูใบไม้ผลิซึ่งเป็นฤดูของการขายเพื่อหวังให้ตลาดที่อยู่อาศัยที่ซบเซา เพราะราคาแพงและสินค้าคงคลังจำกัดมีสัญญาณฟื้นตัว รายงานความเชื่อมั่นผู้ประกอบการสร้างบ้านในวันจันทร์มา พร้อมกับความกังวลว่าอาจเกิดภาษีศุลกากรเหล็กและอลูมิเนียม ซึ่งจะเพิ่มต้นทุนการก่อสร้างส่วนข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านในวันอังคารจะบ่งชี้ถึงอัตราการก่อสร้างในเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่รายงานยอดขายบ้านมือสองในวันพฤหัสบดี จะเผยให้เห็นว่าการซื้อบ้านยังคงอยู่ในเกณฑ์ชะลอตัวในเดือนที่แล้วหรือไม่ Nvidia เริ่มงาน GTC พร้อมด้วย Nike FedEx Micron และอื่นๆ เตรียมรายงานผลประกอบการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Nvidia เจนเซน หวงจะกล่าวคำปราศรัยในสัปดาห์นี้ ในงานประชุมประจำปีสำหรับนักพัฒนาด้านปัญญาประดิษฐ์ของบริษัท ขณะที่ผู้ผลิตชิปรายนี้กำลังเผชิญแรงกดดันในตลาดท่ามกลางการเทขายหุ้นเทคโนโลยีทั้งนี้หวงมีกำหนดกล่าวปาฐกถาเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาเขตตะวันออกในวันอังคารในงานประชุม GPU เทคโนโลยีของ Nvidia หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า GTC โดยคำกล่าวของเขาเกิดขึ้นในช่วงที่ผู้ผลิตชิปกำลังเผชิญความท้าทายจากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์จีนอย่าง DeepSeek นักลงทุนจะจับตา Adobe Summit ในสัปดาห์นี้เพื่ออัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ พันธมิตรของ Nvidia อย่าง Micron Technology เตรียมรายงานผลประกอบการในวันพฤหัสบดี หลังจากผู้ผลิตชิปหน่วยความจำรายนี้ ได้ปรับลดคาดการรายได้ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้เนื่องจากรอบการเปลี่ยนเครื่อง PC ที่อ่อนแอ และความต้องการที่ลดลงในกลุ่มรถยนต์และภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้ในวันพฤหัสบดีไนกี้มีกำหนดประกาศผลประกอบการรายไตรมาสหลังผู้ผลิตชุดกีฬารายนี้ รายงานผลประกอบการที่ดีกว่าคาดในไตรมาสแรกภายใต้การนำของประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่เอลเลียตฮิลในฐานะหัวเรือใหญ่ของแบรนด์แฟชั่นระดับโลก รายงานกำหนดการของ FedEx ในวันพฤหัสบดีเกิดขึ้นหลังจากบริษัทขนส่งรายนี้ เปิดเผยแผนเมื่อปลายปีที่แล้วที่จะแยกธุรกิจขนส่งสินค้าออกไปเป็นบริษัทมหาชนแยกต่างหากในรายงานผลประกอบการล่าสุด FedEx ได้ปรับลดแนวโน้มทั้งปี โดยคาดว่ารายได้เติบโตคงที่เมื่อเทียบปีต่อปี เนื่องจากบริษัทคาดการณ์ถึงความต้องการจากผู้บริโภคที่อ่อนแอลง รายงานหลายฉบับจากธุรกิจร้านอาหารและค้าปลีกอาจเป็นหน้าต่างสะท้อนสุขภาพผู้บริโภคท่ามกลางความกังวลเรื่องการชะลอตัวของการใช้จ่าย หลังจากข้อมูลยอดค้าปลีกเดือนมกราคมลดลง โดยร้านค้าปลีกแบบลดราคาอย่าง Ollie's Bargain Outlet และ Five Below มีกำหนดเปิดเผยผลประกอบการในวันพุธส่วนบริษัทแม่ของ Olive Garden อย่าง Darden Restaurant คาดว่าจะรายงานในวันพฤหัสบดี ขณะที่รายงานของผู้ผลิตซีเรียลอย่าง General Mills ซึ่งมีกำหนดในวันพุธอาจบ่งชี้แนวโน้มผู้บริโภคได้ด้วย เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ